สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ดีวันสร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะนะคะวันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันจันทร์ที่
คุยข่าวบันเทิงครับ
สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ
ถูกต้องครับ
ก็ข่าวแรกของเรานี้ต้องขอแสดงความยินดีนะกับครอบครัวของคุณปีเตอร์คอปไดเลนดอลนั่นเองค่ะ
ใช่ฮะ ถูกต้องครับล่าสุดครับคุณพลอยคุณพลอยพันธ์นะทวีรัตน์นะภรรยาคุณปีเตอร์คอปเตอร์เวนดอลนะฮะ
อืม จ้ะ ค่ะ
ได้ให้เหมือนลูกชายนะครับ ชื่อว่าน้องแพนเตอร์นะฮะ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการนำชื่อของคุณพลอยกับคุณปีเตอร์
มารวมกัน
มารวมกันนะฮะโดยเขาบอกว่าโดยวิธีผ่าคลอดนะครับน้ำหนักแรกเกิดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนั่นเองนะออกมาแข็งแรงน่ารักนะครับ
หล่อมาเลยล่ะ
จมูกโด่งแบบว่าเห็นรู้ว่าเฮ้ยหล่อแต่เด็กกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ดีกว่าว่า
ใช่ค่ะอ่ะ ค่ะ
ความรู้สึกณตอนนั้น
อืมเป็นอย่างไรบ้างอืมค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงนะฮะมีของขวัญรับน้องหรือยัง
รับขวัญน้องนะ
เออนะฮะแล้ว plan คนที่สองอ่ะมีต่อเลยไหมเออไปติดตามครับ
ไว้หรือยัง
น้องคลอดก่อนกำหนดนี่สภาพร่างกายเป็นไงบ้าง
อ่าดีครับดีก็แข็งแรงครับแข็งแรงมากเลยครับอ่าคอแข็งแต่เด็กเลยครับ
แข็งแรงดีค่ะ ใช่อะขาแข็งเตะดิ้นทุกอย่าง
<laughs> ใช่ครับผมอุ้มครั้งแรกนี่คือเอ่อหัวอยู่กับแขนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็เขาก็เอาหัวเนี้ยดันอย่างเงี้ยแล้วตัวแบบลอยขึ้นมาเลยผมแบบโอ้โหเด็กไวกิ้งครับ <laughs>
ทานนมแม่ใช่ไหมครับ
ทานนมแม่ครับใช่ครับแต่ว่าก็เออสองสองคืนแรกนี่สองวันแรกอะนะครับเอ่อก็ยัง
ใช่ค่ะ
ยังไม่ค่อยเอ่อยังไม่ค่อยลงตัวเพราะเนื่องจากว่าผ่าเนี่ยครับน้ำเอ่อน้ำนมมันจะมันจะมาช้าครับเอ่อเพิ่งมาเมื่อคืนนี้เพิ่งเริ่มจะไหลเป็นเรื่องเวลาอย่างเงี้ยครับซึ่งเอ่อเด็กเขาก็จะพยายามกินนมแต่มันไม่มีนมออกเขาก็จะร้องตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับแล้วเป็นอะไรที่เอ่อ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่รู้จะชุบมันมันทำอะไรไม่ได้อะครับ
ทรมานใจ
มันทรมานมากครับใช่ครับนี่คือแบบว่าเมียกับลูกเงี้ยครับเราแบบว่าช่วยเขาไม่ได้อย่างเงี้ยแบบรู้สึกแบบโอ้อึดอัดมาก
ตอนนี้เป็นไงครับน้ำนมมาดียัง
อ่ะตอนนี้ตอนนี้มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนก็เนี่ยครับเริ่มเขาเริ่มได้กินเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแล้วก็แล้วก็ดูดแป๊บเดียวก็อิ่มหลับอย่างเงี้ยครั่บ
ใช ใช่ค่ะ
ตั้งใจจะเลี้ยงด้วยน้ำนมไปกี่เดือนนะครับ
เอาประมาณสัก
ยาวเลยค่ะ
สิบห้าปีครับ <laughs>
<laughs>
ตอนนี้ปีเตอร์มีของรับขวัญอะไรลูกชายไว้แล้วหรือยัง
อ่าผมเองอะเหรอครับอ่าไม่ได้ไม่ได้เตรียมเป็นชิ้นเป็นอันนะครับแต่ว่าคุยกับนี่คุณพ่อมาด้วยครับอ่าคุยกับคุณพ่อไว้ว่าฝากซื้อคือที่เดนมาร์กเขาจะมีประเพณีเดนมาร์กว่าว่าซื้อเป็นช้อนส้อมเอ่อที่ที่ทำด้วยเงินอย่างเงี้ยครับ ครับ
plan อยากจะมีคนที่สองต่อเลยไหมคะ
ผมมาอยากมีอยู่แล้วครับเดี๋ยวตอนนี้รอพลอยเขาแบบว่าฟื้นตัวนิดนึงก่อน <laughs> ฟื้นเขาเลยกนะ
ถามถามกันก่อน
อืม
ฟื้นตัวแล้วอาจจะไม่ได้อยากมี
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแอบมีเดี๋ยวแอบมี
จะไปแอบยังไงนี่
<laughs> เดี๋ยวก็รู้
นะเขาบอกว่าแต่ละคนค่อนข้างตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็นี่คืออธิบายความรู้สึก
ค่ะ อืม ไม่ได้
ไม่ได้จริงๆว่ามัน
จริง
รู้สึกแบบไหนนะฮะอืม
จะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะที่เห็นลูกชายลูกตัวเองนะคะอ่ะ
ใช่ครับนะฮะแต่ว่าบอกจริงๆตอนแรกกลัวเหมือนกันเพราะว่าเป็นการคลอดก่อนกำหนดนะฮะแต่ว่าทุกอย่างออกมาปุ๊บแข็งแรงดีนะฮะสามพันกว่านี่เฮ้ยไม่
จ้ะ ก่อนกำหนดใช่ อืม ใหญ่นะ
ใหญ่ก็ดูคุณพ่อเขาสิตัวเบลเลอร์ขนาดนี้เลยนะส่วนของรับขวัญน้องเนี่ยเขาบอกจริงๆแล้วคือไม่ได้ดูอะไรที่เป็นพิเศษแต่ว่าคุยกับคุณพ่อไว้ที่เป็นชาวเดนมาร์กคือชาวเดนมาร์กเนี่ยเขาจะมีเป็นเป็นหรือว่าเป็นประเพณีก็คืออาจจะให้ช้อนส้อมทอง
ใช่ ค่ะ ค่ะ ประเพณี ช้อนส้อมใช่
ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องที่บอกว่าจะมี
ค่ะ
plan คนที่สองเลยไหมเขาบอกว่าโอ้ยผมอยากมีลูกอยู่แล้วครับนะฮะรอคุณพลอยฟื้นตัวก่อนนะฮะ
เออ กะว่าถ้าเกิดคุณพลอยฟื้นเมื่อไหร่ปุ๊บปีเตอร์ยิงทันทีปั๊บ
ปั๊บเลยนะฮะจะได้มีน้องๆติดกันต่อมาเลยนะก็ขอขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณปีเตอร์กับคุณพลอยนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะก็รอดูกันต่อไปนะคะบอกว่าตอนนี้น้องกำลังมีพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะน่ารักน่าชังกันเลยทีเดียวค่ะมาต่ออีกหนึ่งงานดีกว่าค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะน้องๆหนูหลายๆคนเนี่ยเริ่มปิดภาคเรียนกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ อืม ครับ
ซิสเลอร์นะคะเขาก็เลยขอเอาใจนะในช่วงเทศกาลปิดเทอมแบบนี้ด้วยการเปิดเมนูใหม่ล่าสุดค่ะกับซิสเลอร์แนะนำสเต็กไก่เทอริยากิค่ะพี่เต้ยค่ะเขาบอกว่านะสเต็กไก่เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำด้วยซอสเทอริยากิโดยมีนะคะเขาบอกว่างานนี้นะขอจัดเต็มแบบรสชาติสัมผัสแบบญี่ปุ่นแท้ๆค่ะซึ่งทางซิสเลอร์เนี่ยเขาจัดมาให้นะคะเปิดตัวแล้วก็ให้เหล่าสื่อมวลชนเนี่ยได้มีโอกาสได้ชิมลิ้มลองกันด้วยและในงานนี้ค่ะก็ได้สาวสวยที่มาร่วมชิมกับเราคือน้องมิ้นท์ชลิดาเนี่ยนะคะแต่งชุดกิโมโนแสนสวยจัดเต็มแบบสาวญี่ปุ่นเปิดตัวแบบคิกุอาโนเนะค่ะอาจจะตัวสาวมิ้นท์ชลิดาในงานนี้นะคะก็ต้องขอถามสักนิดนึงค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้องมิ้นท์ของเรานะคะมีโอกาสได้ไปร่วมเดินแบบที่ประเทศญี่ปุ่นมาเป็นอย่างไรบ้างคะแล้วหลังจากเดินแบบแล้วเนี่ยกระแสตอบรับเป็นอย่างไรบ้างและมีโอกาสที่น้องเนี่ยจะมีโอกาสได้โกอินเตอร์ไปกับเขาบ้างไหมนะคะ
ครับ อืม อื ม ครับ
รวมไปถึงเขาบอกว่ามีหมอดูทักว่านะคะถึงแม้ว่าน้องนี่นะคะจะดาวเนี่ยจะเป็นดวงที่รุ่งนะคะแต่ก็จะมีอุปสรรคทำให้น้องเนี่ยนะคะอาจจะต้องนะตกลงมาได้
อืม
อันนี้น้องรู้สึกไงบ้างและส่วนตัวเชื่อเรื่องดวงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ
อ่ะน้องมิ้นเห็นล่าสุดไปเดินแบบที่โตเกียวมาเป็นยังไงบ้างครับ
เดินแบบที่ญี่ปุ่น ก็ดีค่ะก็ตื่นเต้นดีสนุกดีค่ะที่ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็เหมือนไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยค่ะ
สำหรับเรานี่เป็นตัวแทนคนไทยเลยไหมครับหรือว่ายังไงก่อน
ก็เป็นตัวแทนแบรนด์ไทยด้วยค่ะที่ได้ไปเดินแบบที่โตเกียวรันเวย์ค่ะ
ได้ร่วมงานระดับอินเตอร์รู้สึกตื่นเต้นไหมคะตรงนั้น
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าด้วยภาษาด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนก็ทำงานกันเป็น professional มากก็ดีค่ะที่ได้ไปเดินแบบได้ไปเห็นอะไรหลายๆอย่าง
เรียกว่า go inter เต็มตัวไหมมิ้น
ยังไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะก็คือเหมือนเราก็ได้เพิ่งมีโอกาสได้ไป
อืม
เดินแบบครั้งแรกที่ต่างประเทศอะค่ะ
อืม หลังจากเดินแบบมามีงานที่นู่นติดต่อมาทาบทามอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็มีถ่ายหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กน้อย
เป็นของที่นั่นเหรอคะ
ค่ะแต่ว่ายังยังไม่ได้คุยคิวอะไรกัน
อืม อ่ะเราเมนพี่ขอถามหน่อยมันมีเหมือนประมาณว่าหมอดูเอาดวงเราไปเช็คบอกว่าช่วงเนี้ยเหมือนว่าเรากำลังจะรุ่งแต่ก็มีเรื่องมาขัดจังหวะให้เราแบบว่าดู
ค่ะ
soft ลงอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เตือนสติเราก็ได้ค่ะ
อืม
ส่วนตัวเป็นคนเชื่อเรื่องดวงบ้างไหมคะ
เพราะว่า ก็ก็เชื่อนะคะก็คืออย่างที่บอกว่าปีนี้ก็ชงด้วยก็อาจจะแบบอะไรหลายๆอย่างแต่เราก็พยายามคิดในแง่ดีก็ทำบุญทำบุญสะเดาะเคราะห์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ทำหน้าที่การงานให้เต็ม
อืม อืม
แต่มีได้ติดตามกันเพราะเดี๋ยว
ที่
ก็อย่างที่น้องมิ้นคนสวยบอกแหละค่ะว่าเธอก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่มีโอกาสได้ไปร่วมเดินแบบในครั้งนี้นั่นเองค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนของคนไทยคนเดียวเท่านั้นนะที่ไปร่วมเดินแบบด้วยค่ะ
ครับ
ส่วนกระแสตอบรับเขาบอกว่าหลังจากที่เดินแบบไปแล้วเนี่ยก็มีคนไทยที่ญี่ปุ่นรวมไปถึงนะชาวต่างชาติของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ชื่นชมเธอเพราะว่าเธอสวยแล้วก็น่ารักนั่นเองค่ะถามว่าแบบนี้น้องจะมีโอกาสได้โกอินเตอร์แบบคนอื่นเขาไหมนะคะน้องบอกว่าก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ครับ อืม
แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปค่ะส่วนเรื่องของหมอดูที่ทักว่าถ้าเป็นดาวรุ่งแล้วมันจะมีอุปสรรคในเรื่องของเอ่อคนนู้นคนนี้มาอะไรอย่างนี้ทำให้ดวงตกน้องบอกว่าจริงๆก็เชื่อเรื่องดวงนะคะเพราะปีนี้เป็นปีชงด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่ส่วนตัวเนี้ยก็ต้องแบบว่าใช้สติเป็นเรื่องปกติก่อนอืมนะ
ถูกต้องนะครับมากันที่อีกหนึ่งงานครับเป็นภาพบรรยากาศบวงสรวงภาพยนตร์นะฮะก็สยามยุทธนะครับหนังเขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่เป็นการรวมทุนไทยนะระหว่างไทยกับลาวนะครับภายใน่งานนะฮะก็ได้เจอกับคุณแคนดี้รากแก่นนะครับเลยต้องอัปเดตนิดนึงเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้เห็นว่าเป็นภาพยนตร์บู๊นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช อ่ะฮะ ค่ะ ค่ะ
บู๊ฟอร์มยักษ์เหมือนกัน
ครั้งแรกของเธอด้วย
ถูกต้องหลายๆคนติดภาพคุณแคนดี้อาจจะเป็นนักร้องประมาณนี้แต่ว่ามาบู๊เนี่ยต้องเรียนเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับรวมไปถึงก่อนหน้านี้หลายๆคนรู้ว่าคุณแคนดี้เนี่ยมีโอกาสได้แบบว่าถ่ายนิตยสารถ่ายเล่มหนึ่งประมาณ
อืม นักร้องลูกทุ่งอืม เล่มหนึ่ง เอาวิวเลยล่ะ
ประมาณนั้นหลายๆคนว่าโป๊เนี่ยสร้างกระแสหรือเปล่านะฮะและคุณแม่ว่ายังไงบ้างไปติดตามกันครับ
นั่นน่ะสิ
ถามพี่แค่นิดนึงความพร้อมของเราตอนนี้ที่จะถ่ายทำหนังเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ
เอ่อเราจะเปิดกล้องวันที่ แปด เมษายนนี้แล้ว แล้วซีนแรกเนี่ยเป็นซีนของแม่หญิงบัว ซึ่งเคนดี้รับบทเป็นแม่หญิงบัวด้วย ถามว่าความพร้อมทางด้านจิตใจเนี่ยโอ้โหค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าเราเตรียมการมานาน แต่ว่าในเรื่องของของการ action หรืออะไรอย่างอื่นเนี่ยเราก็ต้องอาศัยครูนิดนึงนะคะเพราะว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างยากแต่ทุกคนต้องเล่นจริง ทีนี้เราก็ต้องฝึกฝนร่างกาย แล้วก็ออกกำลังกาย fit and firm สังเกตกล้ามแขนกล้ามขาตอนนี้ <laughs> เริ่มมา ค่ะ ก็ ถือว่าความพร้อม มากเลยเชิญด้วยนะคะ
มาเด็กๆอ่ะอ่าฮะ
วันที่แปดเออวันที่แปดจะได้ไปดู
แฟชั่นล่ะครับพี่ตอนนี้เห็นบอกว่าหลังจากที่มีปัญหากันแล้วก็เลยแบบแต่ว่าทางต้นสังกัดเราก็ยังต้องให้ลูกออกมาอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะใช่
อ๋อไม่ถึงถ่ายแฟชั่นน่ะเหรอคะ ก็ยัง ถ่ายออกมาเล่มหนึ่งละ
อืม
พูดถึงพูดถึงถ่ายแฟชั่นนั้นใช่ไหม
ใช่
เล่มของซูเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ของ เอฟ เอช เอ็ม ถ่ายไปแล้ว รอแค่วางแผงเท่านั้นเอง ก็จะเป็นถ่ายแบบเซ็กซี่แต่ว่าเป็น sport sport เหมือนลักษณะคล้ายๆในหนังเรื่องนี้แหละ คือเราอยากจะโชว์ความแข็งแกร่งของผู้หญิง ทีนี้ไม่ได้เป็นผู้หญิงสวยหุ่นเซ็กซี่หุ่นดี ทีนี้เป็นผู้หญิงหุ่นใหญ่ร่างใหญ่ ก็เลยอยากให้คนทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเราสามารถสวยได้ในแบบของเรา ต่อให้เราไม่ต้องแบบแขนเล็ก ไม่ต้องผอมอ่ะ มีพุงบ้างนิดๆก็เซ็กซี่ได้อะไรอย่างเงี้ ไม่นิดนะ
มันโปรมากน้อยแค่ไหนครับพี่
แล้วแต่คนมองจริงๆ คือด้วยความที่เราตั้งใจไม่ให้มันโป๊แต่บางครั้งสรีระเรา คือไม่ได้บอกว่าตัวเองดีแต่ว่าอ้วนไง มันก็จะมีเนื้อมีหนังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนอาจจะมองเป็นโป๊ก็ได้แล้วแต่คนมอง แต่ในมุมที่เคนนี่ถ่ายออกไปแล้วก็ทีมงาน คือตั้งใจให้มันดูเป็นสปอร์ต ดูเป็นแข็งแรง
อืมคุณแม่ว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ คุณแม่ก็บ่นเป็นธรรมดานะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ยังไม่อยากให้เราโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาก แต่ แคนดี้เชื่อว่าถ้าคุณแม่เห็นรูปที่ออกมานะคะ เหมือนเล่มซูเนี่ยคุณแม่ก็ออกจะโอเค คือต้องกลัวไว้ก่อนเพราะเราเจออะไรมาเยอะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยคุณแม่ก็ต้องปรามต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะหลังจากนี้แล้วคุณแม่มีสั่งห้ามไหมว่าอันนี้ขอเป็นสุดท้ายนะไม่อยากให้เราถ่ายอีกแล้ว
ไม่ได้พูดอะไรค่ะ เพราะว่ายังไม่มีแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยก็ถ้ามีก็คงจะต้องปรึกษาคุณแม่ก่อน แล้วก็น้องชายด้วยเห็นบอกน้องชายห่วง
ใช
ค่ะก็ค่ง
ทีนี้พอเรามาทางทางทางแบบแนวเซ็กซี่อะไรเงี้ยมีคนมองว่าเราอะอยากจะแบบขายจุดนี้มากกว่าด้านอื่น
ก็ตั้งแต่ตอนที่ตั้งแต่ตอนการแสดงแล้วค่ะ
ตั้งใจจะขาย
เพราะว่าการแสดงบนเวทีเนี่ยมันเป็นวาไรตี้มันก็จะมีหลากหลาย ทั้งเรื่องของวัฒนธรรมก็วัฒนธรรม พอมาประยุกต์ก็จะคุณจะได้เห็นการแสดงที่ประยุกต์พอถึงเอ่อ part ของเซ็กซี่แคนดี้ก็จัดเต็มคือทุกทุกรูปแบบมันเป็นจัดเต็มหมด เพราะฉะนั้นคนเห็นแคนดี้บนเวทีเขาก็มองว่าแคนดี้เซ็กซี่ละแต่เซ็กซี่น่ะแบบไหนอยู่ที่คนมอง แต่ที่แคนดี้ตั้งใจสื่อไปคือเซ็กซี่แบบแข็งแรงแบบเท่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าคนจะมองแบบนั้นคือ ก็ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผู้หญิงคนหนึ่งนะ เกิดมาทั้งทีมีคนมองว่าเราอ้วนขนาดนี้มีคนมองว่าเราเซ็กซี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะมาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงานศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระรามเก้าค่ะเขาขอร่วมมือกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะก็รถไฟฟ้าในกรุงเทพจำกัดมหาชนแล้วก็บริษัทเท็ดดี้เฮาส์นะคะเขาขอจัดงานแคมเปญใหญ่แห่งปีค่ะแฟชั่นซัมเมอร์
คุยข่าวบันเทิงครับ
สองพันสิบสี่ Midnight Party นะคะ at เซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระรามเก้าที่ผ่านมานี่เองค่ะเขาบอกว่างานนี้นะคะเป็นการรวบรวมเอาแฟชั่นในช่วงฤดูร้อนทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ครับ
มาให้คุณผู้ชมได้ดูรวมไปถึงนะคะปาร์ตี้สุดมันแสบซ่าให้คุณได้เปรี้ยวในซัมเมอร์นี้อีกด้วย
ถูกต้องนะครับ
ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างของงานนี้ค่ะในเมื่อเป็นงานเปรี้ยวๆซ่าๆเกรียนๆแบบนี้
อืม ครับ
ต้องได้สามหนุ่มจากครอบครัวเกรียนหางแห่งนี้แน่นอนค่ะสำหรับครอบครัวหนุ่มบอยนะปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ของเรานี่นะคะที่งานนี้เขาควงกันมาสามหนุ่มแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งสาวน้อย
ครับ โอ้โห ครับ
มาร่วมงานกับเขาด้วย
แต่ว่าน้องวันใหม่เนี่ยคือไม่ได้เดินแบบด้วยอยู่กับคุณแม่อยู่กับคุณแม่ข้างหลังเวที
ไม่ได้เดินแบบแต่มาให้กำลังใจ <laughs> ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าน้องยังค่อนข้างเล็กอยากจะบอกแฟชั่นโชว์ว่าโอ้โหผู้ชายทั้งผู้หญิงมีเต็มหมดเลยครับแต่ว่าแต่ว่าแฟนคลับบอยปกรณ์นะฉัตรบริรักษ์เนี่ยทั้งสามเลยคุณหน่องคุณพัฒน์คุณบอยอูแฟนคลับกรี๊ดกันเยอะมาก
ถูก ยังไงคะ เออ เยอะมากเรียกว่า แทบแตกนะ
อย่างที่เราได้เห็นภาพมันไปนะฮะเออ
เอออ่ะเรามีโอกาสได้เจอตัวนะคะคุณบอยปกรณ์ก็เลยต้องสัมสักนิดนึงนะจ๊ะเกี่ยวกับว่าน้องวันใหม่ช่วงนี้เห็นออกรายการนู้นออกรายการนี้ออกงานอีเวนต์ในอีเวนต์นี้ค่อนข้างที่จะเยอะอย่างเงี้ยนะคะหนุ่มบอยเนี่ยเขารู้สึกไงบ้างคะหลายคนก็เลยสร้างกระแสว่าออกงานบ่อยแบบเนี้ย
อืม ครับ อืม เออ
จะปั้นน้องเนี่ยนะแทนน้องนาดาลูกพี่กบหรือเปล่าเพราะว่าน้องนาดานี่เขาเป็นเเขาเรียกขวัญใจซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยที่มียอดวิวเยอะที่สุดในประเทศไทย
เอาสิ เรียกว่าเป็นเน็ตเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลเออ
จริงจริงเรื่องจริงเลยนะคะแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าอยากจะรู้ว่าพี่บอยของเรานี่ค่ะห่วงน้องวันใหม่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วเห็นว่าน้องวันใหม่เนี่ยเพิ่งจะเข้าเนอร์เซอรี่ด้วยเป็นอย่างไรบ้างแก่นซ่าขนาดไหนนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะเมื่อไหร่น้องวันใหม่เนี่ยจะมีผลงานให้เราได้ดูบ้างเดี๋ยวเราไปอัปเดตกับบอยปกรณ์กันเลยค่ะ
ครับ ใช่ เออ ครับ
อาบอยค่ะอย่างวันนี้เราจะเห็นน้องวันใหม่มาด้วยอีกแล้วเอาออกงานบ่อยมากช่วงนี้
อ๋อก็วันนี้เอ่อมาความจริงมาทำงานมีผมหน่องพัดอะไรเงี้ยครับแล้วเวลาถ้าเกิดว่าเอ่อมากันครอบครัวแม่ก็จะพาน้องมาด้วยคือแม่ก็ออกมาดูด้วยอะไรเงี้ยครับก็พาน้องมาด้วยเดี๋ยวก็ทำงานเสร็จก็คงไปกินข้าวกันอะไร
อืมอันนี้เหมือนเขาแซวกันว่าตอนนี้พี่บอยกำลังจะปั้นวันใหม่แทนน้องอะไรนะน้องนัทเออน้อง
อ๋อไม่ไม่ไม่
น้องอันดา
คือความจริงแล้ววันใหม่เนี่ยบอกก่อนเลยว่าหลักๆเราก็คงเน้นเรื่องเรียนครับผมส่วนเรื่องการทำงานก็คงคงเอ่อเป็นไปตามความเหมาะสมหรือว่าโอกาสที่เข้ามาแต่ว่ายังไงก็คงเน้นเรื่องเรียนเป็นหลักก่อนครับ เขา